อีกแล้วเหรอ หวัดดีคนดูทุกคนด้วย you know ก็คือนี่คือผมนั้นมา ประมาณคลิปไหนวะ ไอคลิปแรกอะ่ะ มันมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับ เอารถทหารลากพ่วงหน่อย เดี๋ยวคุณให้ดู น่ะ เห็นยัง ซึ่งผมไม่รู้ว่ารถทหารเนี่ย ที่น้องเขาบอกเนี่ยคือคันไหน คันนี้ คือคันนี้ นี่ แต่ว่าคือ คลิปนั้นคือผมไม่ได้ซื้อไอ้คันนี้ ก็คงคิดว่าน้องน่าจะให้ผมเล่นในคันนี้ โอเคได้ เติมน้ำมันก่อน โอเค มาวันนี้ผมอยู่ไหน อยู่โรงเหล็ก โอเค เดี๋ยวเอาเหล็กไปส่ง อีโอเค เอาเหล็กไปส่งแล้วกัน นี่ โอเค น่าจะเป็นคันนี้ น่าจะเป็นคันนี้นะ เพราะว่าไอคลิปนู้นผมยังไม่ได้ซื้อไอคันไอ ผมเรียกไอ้นู้นว่าอะไรดีวะ ผมเรียกไอ้นู้นว่าไอ้หน้ายาว เออ หน้ายาว มันมีทหารแบบเนี้ย รถทหารแบบลากพ่วงกับรถทหารแบบหน้ายาว คือ น่าใช่คันนี้แหละ คันนี้แน่นอนเชื่อผมได้เลย คันนี้แหละ หรือเปล่าวะ คือผมก็ไม่รู้ไง ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ cast เกมนี้หรอก ก็เห็นแบบลงคลิปอื่นมาแล้ว คนดูแทบไม่ดูกันเลย ก็นั่นแหละ เหมือนในคลิปนี้เป็นคลิปแบบ คนดูชอบดูมากไอเกมนี้ไม่รู้เป็นอะไร คือเป็นเกมที่แบบมันเรียบง่ายนะ แบบมันไม่ค่อยมีอะไรทำอะแต่แบบคนดูผมแบบมันชอบดูอะอันนี้คือผมไม่ว่าคนดูว่าแบบ มันจำเจมึงชอบดูแต่ไอ้นี่มึงชอบดูแต่ไอ้นี่อะคือผมไม่พูดกันด้วย คือแบบคือ เอ้วันที่แบบผมไม่ค่อยได้ cast เกมนี้ก็คือหนึ่งเลย เกมมันมีอะไรทำน้อยมาก ใช่ ต่อให้ก็มันไม่ให้ซื้อเยอะแต่ ไอพวกการส่งของการอะไรแบบเนี้ย มันซ้ำเหมือนเดิม เหมือนไอตอนที่ผมอัดครั้งก่อนๆเลย เหมือนกันเป๊ะเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ซึ่งพูดง่ายๆคือเกมนี้มันไม่อัปเดต คือผมก็ให้คนดูไปโหวตกันแล้วว่าไอเกมนี้ว่าจะให้ผมเล่นเกมนี้กลับไปเกมที่มันเพิ่มมาใหม่ของค่ายนี้ ก็เห็นคนดูให้ผมเล่นเกมที่ต่อก็ได้ คือมันเอื่อม คือมันแบบ มันจำเจคือเข้าไปคือแบบ มันแบบ มันซ้ำอะคือจะพูดอะไรดี คือมันไม่ได้ทำน้อยอะเออ เนี่ย เห็นไหมเรือก็เหมือนเดิม เฟอร์รี่เหมือนเดิมเบรเฟอร์รี่เหมือนเดิมหมายเลขก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักอย่างเลย เออ แล้วก็ถามว่าทำไมเสียงผมดูแบบแปลกๆใช่อะผมมีน้ำมูกเอี้ยผมมีน้ำมูกอะ ผมแล้วผมพูดจริงด้วย หนึ่งมีน้ำมูกสองเจ็บคอ ใช่ ก็ อีกไม่วันก็ปีใหม่แล้วก็เล่นเกมข้ามคืนแม่งเลย ก็คือพูดง่ายๆคือแบบผมจะเล่นเกมยันแบบ ยันขึ้นมาวันใหม่อะ คือผมจะเล่นไอเกมนี้แหละ ก็ อาจจะไลฟ์สด ใช่ อาจจะไลฟ์สด โอเค อาจจะไลฟ์สดหรือไม่ไลฟ์ โอเคนะ ที่นี่คือผมไม่อยากไลฟ์สดแล้ว มันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อ เออ มา ซ้ำกันคือมันแบบ คือรถทุกคันอะคือมันเหมือนเดิมหมดเลยเว้ย สีก็เหมือนเดิม ลักษณะก็เหมือนเดิม คือเกมเนี้ยสิ่งผมขออย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเลยเพิ่มรถคันใหม่มาจบ คืออย่าให้มันแบบ มันซ้ำจำเจเหมือนแบบ ไอ้แบบเหมือนแบบรถคันเดิมๆเงี้ยก็แบบไอ้ขับแต่คันเดิมเดิมๆอะไม่มีรถแบบ ไม่มีรถคันใหม่เลยคือไม่มีรถคันใหม่สักคันเลย ใช่คือมันน่าเบื่อ ใช่ มันน่าเบื่อเกมนี้มันน่าเบื่อ คือถ้าเกิดนานๆเล่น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 ทีมันก็จะแบบ เออ มันก็สนุกอยู่แหละ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเล่นแบบ ไปเรื่อยอะ มันแบบ มันไม่ไปทำอะ คือเกมเหมือนเดิมอะ อะไรทำเหมือนเดิม เหมือนแบบเหมือนเดิมทุกอย่างอะ เออ ก็วันนี้ก็เหมือนผมมาอัดคลิปหรือว่าผมมาบ่นกับไอ้เกมนี้วะเนี่ย ก็นั่นแหละ นะ เออผมขอชี้แจงอะไรเกี่ยวกับช่องผมอย่างหนึ่งก็คือช่องผมนั้นจะไม่มีการทำแอนิเมชันใดๆทั้งสิ้น นะ ทุกคนอาจจะงงว่าไอแอนิเมชันของพี่นี่คืออะไรก็คือไอที่มันเป็นพวกตัวการ์ตูนอะไรอย่างนั่นแหละไอที่มันเอามาทำเป็นคลิป short ใช่ ที่ผมเคยทำแหละ แต่คนดูดูน้อยมากผมเลยยกเลิกโปรเจกต์นี้ แล้วผมก็จะไม่ทำมันอีก เพราะว่าทำไปคนดูก็ไม่ดูเหมือนเดิม ใช่ ใช่ คนดูก็ดูแต่ไอเนี้ย ต่อให้บอกผมจะเอาไอเกมนี้มาเกี่ยวข้องคนดูก็ไม่ดู คือผมไม่รู้ว่าคนดูเหมือนผมต้องการอะไร คือช่องผมอะมันมีการเล่นเกมอยู่ไม่กี่เกมก็คือหนึ่งเลยเบสทักเกอร์สองก็คือไอเกมนี้สองเลยทักเกอร์โจสาม off the road เออ ผมลืมบอก เออผมขอคุยอะไรอย่างผมขอคุยอะไรอย่างหนึ่งคือไอ off the road อะมันมีภาคสองเว้ยแล้วภาคสองคือ ต่างจากภาคแรกเยอะมาก ใช่ ใช่ทุกคนที่ไม่มีภาคสองกันแล้วจะมาสำหรับไอ off the road ใช่สมจริงมากกว่าเดิมเยอะเลย ถ้าเกิดทุกคนนั้นอยากไปดูก็เดี๋ยวผมนั้นอาจจะ ทิ้งลิงก์ช่องไว้ข้างใต้คำอธิบายแล้วก็ทุกคนนั้นก็สามารถไปดูได้ โอเค นะ โอเค ภารกิจแรกผ่านไป ส่งรถเกี่ยวข้าวดีกว่า ไป คือมันน่าเบื่อ คือพูดแบบผมไม่ได้เต็มใจมาอ่านคลิปอะ เออ คือมันไม่มีอะไรทำเยอะ เยอะมากเลย คือมันไม่มีอะไรให้ทำเลย เออ เพราะเดี๋ยวไอ้พวกรถพวกนี้ เหมือนกับแบบเนี่ย ก็เกี่ยวข้าวไหม ก็แบบมีซีนทำแบบ ทำเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ มีแต่ให้ส่งของนี่มันไม่ใช่เว้ย เหมือนรถตักเงี้ยก็มีซีนตักของอะไรเงี้ย เออ ผมพูดอะไรเนี่ย ผมว่าตอนหลังนี่ผมเริ่มบ้าแล้ว คือเหมือนกับแบบไอ้ช่องเนี้ยมันเป็นเสาหลักของช่องผมเลย ก็คือไอ้เกมนี้แหละ เกมนี้เกมเดียว มันเกิดขึ้นจากตอนประมาณประถม 4 ตอนที่อยู่ประมาณ ป.4 ใช่ ผมโหลด ผมเล่นเกมนี้มา แล้วผมขอบอกตามตรงเลยว่าเมื่อก่อนผมไม่ชอบเกมนี้อย่างแรง ถามว่าทำไมเหรอ ใช่ หนึ่งเลย รถขับยากชิบหาย สองเลย รถราคาแพงมาก ใช่ ใช่ และไอ้รถคันที่ผมชอบที่สุดนั้นมันกลับไป 90,000 อันนั้นในเวอร์ชันเก่านะ แต่ว่าเวอร์ชันนี้คือปาไป 100,000 เลย โอ้ my god ก็คือ ใช่ แล้วผมนั้นอยู่ดี ผมนั้นก็เล่นไปเล่นมาในเกมมันดันมีปัญหา แต่ว่ามันดันไปมีปัญหาในทางที่ผมนั้นชอบที่สุดก็คือ มันให้เงินผมมา 200,000 ใช่ เนี่ยผมนั้นก็ดันไปซื้อไอ้คันที่ผมชอบอะ ไอ้ ผมเรียกว่าอะไรดีวะ ไอ้คันหลักที่ผมชอบอะ เออ นั่นแหละ แล้วผมก็ดันติดเกมนี้ขึ้นมาทันที แล้วผมก็แบบไม่รู้ว่าเอาสมองส่วนไหนไปคิด ผมนั้นดันเอาไอ้เกมนี้มาลง แล้วคนดูก็กลับดูเป็นหลักพันหลักหมื่นขึ้นไป แล้วผมมันทำไอ้คลิปสั้น แล้วไอ้คลิปสั้นมันก็ถึง 1 ล้าน ใช่ แล้วคนดูแล้วก็ดันติดเกมนี้มา แล้วให้ผมเล่นแต่เกมนี้ คือเมื่อก่อนมันมีอะไรให้ทำเยอะเว้ย แต่ว่าตอนหลังนี่คือแบบ น่าเบื่อ คือกูเล่นเกมนี้จนแบบหน้ากูบูดเลย บูดแบบบูดเลยอะ ใช่ คือมันไม่มีอะไรทำจริง นะ หรือว่าจะทำอะไรให้มันไม่น่าเบื่อ คลิปต่อไปแล้วกัน คือถามว่าผมเต็มใจมาเกมนี้ไหม ก็เต็มใจส่วนหนึ่ง ไอ้ส่วนหนึ่งของผมนั่นคือ 10% ใช่ ใช่ 10% ส่วนอีก 90% คือ กูจะไปอ่านเกมอื่น ใช่ แต่เกมอื่นมันก็อ่านไปแล้วคนดูไม่ดูกันเลย อ่ะ เฮือ คือมันไม่มีอะไรพูดจริง ไอ้เกมนี้คือแค่แบบขับรถไปเรื่อยๆอะ คือมันไม่มีอะไรลุ้นน่าตื่นเต้นเลยเว้ย เกมปะ เอาลง อ่ะ โอเค เหนื่อย ผมเหนื่อย ผมเหนื่อย โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วย Thank you หลายๆ เด้อ เอาแบบ เอาไปคลิปสิ